Happy New Year นะครับ สวัสดีปีใหม่คนดูเก่าหรือคนดูใหม่ทุกคนด้วยนะครับ ก็ปีใหม่ปีนี้นะครับก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ ผมก็อยากให้ทุกคนมีความสุขนะครับ ก็ ในเมื่อผมอาจจะทำคลิปมาได้ไม่แบบ สมบูรณ์หรือดีอะไรเหมือนช่องอื่นๆเขาแต่ผมก็ จะพยายามลงนะครับ ก็หวังว่าคนดูจะไม่หายจากผมไปไหนนะครับ ก็ผมอยากให้คนดูอยู่กับผมไปนานๆนะครับจนกว่าช่องผมจะล้านซับนะแต่ก็น่าจะอีกยาวไกลเลย เพราะว่าคลิปตัวเองยังไม่ลงเลยเนาะ ก็สำหรับปีใหม่ปีนี้นะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกันนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ แค่อยากจะมา Happy New Year นะครับ สุขสันต์ ปีใหม่ ปี 2023 หวังว่าทุกคนจะมีความสุขนะครับ ก็ ผมจะพยายามลงคลิปกันแล้วกัน อาจจะไม่ได้ลงบ่อยหรอกแต่ว่า มันมีหลายอย่างนะ ขี้เกียจ ใช่ ขี้เกียจ มันก็ไม่พ้นไปไหนกับขี้เกียจหรอกเนาะ ก็จะพยายามลงกันละกันนะครับ ก็ ถ้ามีคนดูหรือว่ามีคนคอยติดตามคลิปที่ผม ลงไว้แล้วมีคนดู ผมก็จะได้มีกำลังใจทำคลิปหน่อย นะ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่ปีหน้านะครับ รักคนดูทุกคนนะครับ Happy New Year นะครับ บ๊ายบาย คนดู นี่ผมจะให้ดูอะไรนี่ ฉากทำแบบรวดเร็ว โอ้ยกระตุกด้วย โอ้โห แล้วเราดูนี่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  โอ้ยมีแบบหิมะตกด้วย น่ารัก น่ารักเกิน
頑張れ頑張れ先輩。頑張れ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 先輩。頑張れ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 先輩。